สิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความว่องไว ความคล่องแคล่ว และหิวโหยอยู่ตลอดเวลา ความกล้าหาญอันน่าทึ่งผลักดันให้พวกมันทำสิ่งที่บ้าบิ่น ในขณะที่ความยืดหยุ่นตามธรรมชาติ ช่วยให้พวกมันไล่ล่าเหยื่อที่ดูเหมือนจะเอื้อมไม่ถึงได้อย่างง่ายดาย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความน่ารักและเป็นนักล่าที่กล้าหาญอย่างมาก พบกับชีวิตของเฟอร์เร็ตกันค่ะ เฟอร์เร็ตเป็นตัวแทนของตระกูลเพียงพร โดยในธรรมชาติมีอยู่สามสายพันธุ์ และสองในสามสายพันธุ์นั้นอาศัยอยู่ในทวีปยูเรเชีย สัตว์ตัวเล็กเหล่านี้มีความยาวลำตัวไม่เกินครึ่งเมตร และมีน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัม เฟอร์เร็ตมักออกล่าเหยื่อในช่วงพระอาทิตย์ตกดิน โดยจะอาศัยประสาทสัมผัสการได้ยินและการดมกลิ่นที่พัฒนาอย่างดี พวกมันจะค้นหาเหยื่ออย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย การหลบหนีจากนักล่าที่คล่องแคล่วเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันจะตัดโอกาสในการหลบหนีทุกรูปแบบ และจัดการกับเหยื่ออย่างรวดเร็วด้วยการกัดอย่างแม่นยำ เฟอร์เรตเท้าดำเป็นสายพันธุ์เดียวที่พบในทวีปอเมริกาเหนือ ที่นั่นมันได้รับฉายาว่าโจรแห่งทุ่งหญ้า ซึ่งมาจากวิถีชีวิตของมัน เหยื่อที่เฟอร์เรตชนิดนี้ชื่นชอบมากที่สุดคือแพรรี่ด็อก ซึ่งเป็นเหยื่อที่ยากสำหรับผู้ล่าส่วนใหญ่ เนื่องจากแพรรี่ด็อกมีความระแวดระวังสูง และมีระบบการสื่อสารที่พัฒนาแล้ว เพียงแค่ศัตรูข้ามเส้นที่มองไม่เห็น สัญญาณเตือนภัยก็จะกระตุ้นให้แพรรี่ด็อกทั้งหมดในบริเวณใกล้เคียง รีบหลบเข้าไปในระบบอุโมงค์ที่ซับซ้อน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับนักล่าที่มีร่างกายยืดหยุ่น ซึ่งสามารถเล็ดลอดเข้าไปในที่หลบภัยของผู้อื่น และมันยังท้าทายสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่าได้ แม้ว่าสัตว์เหล่านั้นจะไม่ได้ไร้ทางสู้ และพร้อมที่จะโต้ตอบในสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยเฉลี่ยแล้วเฟอร์เรตเต็มวัยจะกินแพรรี่ด็อกประมาณ หนึ่งร้อย ตัวต่อปี เฟอร์เรตก็เคยอยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์เป็นเวลานาน สาเหตุมาจากมนุษย์ทำลายล้างแพรรี่ด็อกอย่างมากมายในศตวรรษที่ผ่านมา เนื่องจากแพรรี่ด็อกถูกมองว่าเป็นศัตรูพืชที่สำคัญ การล่าอย่างไม่มีการควบคุมได้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างรุนแรง ปัจจุบันแพรรี่ด็อกได้กลับมาเป็นสัตว์ที่พบเห็นได้ทั่วไปบนทวีปอีกครั้ง และประชากรของเฟอร์เรตก็ได้รับการฟื้นฟูบางส่วน เฟอร์เร็ตมีสายตาที่ค่อนข้างอ่อนแอ และเหยื่อบางชนิดก็ใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนนี้อย่างชาญฉลาด ตัวอย่างเช่นนกหัวขวาน เมื่อถูกไล่ต้อนเข้ามุม มันจะไม่รีบบินหนี แต่จะใช้สีสันพิเศษและพฤติกรรมของมัน ทำให้ดูคล้ายงูในสายตาของเฟอร์เร็ตที่มองเห็นไม่ชัด สิ่งนี้เปิดโอกาสให้นกได้รอจังหวะที่เหมาะสม และหนีไปอย่างปลอดภัยจากศัตรูที่อันตรายที่สุด สัตว์ฟันแทะจำพวกหนูเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่เฟอร์เร็ต แต่คู่ต่อสู้อย่างหนูอาจเป็นอันตรายเกินไป เพราะหนูเป็นสัตว์ที่แข็งแรงและทนทานมากเมื่อเทียบกับขนาดตัว อีกทั้งยังมีฟันที่คมมาก ทำให้พวกมันสามารถต่อกรกับสัตว์ที่ใหญ่กว่าได้ อย่างไรก็ตาม เฟอร์เร็ตไม่ได้รู้สึกกังวลกับเรื่องนี้เลย ด้วยประสาทสัมผัสการดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยม เฟอร์เร็ตสามารถติดตามเหยื่อที่หลบหนีและเข้าโจมตีอย่างฉับพลันได้ แม้ว่าเป้าหมายที่ถูกไล่ต้อนจะต่อสู้จนถึงที่สุด แต่ในที่สุดนักล่าที่คล่องแคล่วก็จะสามารถจับและบีบคอเหยื่อได้สำเร็จ งูถือเป็นเพื่อนบ้านที่อันตรายยิ่งกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง งูที่ต้องการกินลูกๆของเฟอร์เรตที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่แม่เฟอร์เรตจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆ ฟันที่แหลมคมจะกัดเข้าที่หัวของคู่ต่อสู้ทันที ตอนนี้เฟอร์เรตไม่เพียงแต่ต้องการกำจัดผู้บุกรุก แต่ยังจะเปลี่ยนงูให้กลายเป็นอาหารด้วย งูมีขนาดใหญ่เกินไป และหากจัดการไม่ระมัดระวัง เฟอร์เรตอาจเสี่ยงที่จะถูกรัดจนหายใจไม่ออก แต่แม้กระทั่งสิ่งนี้ก็ไม่ได้หยุดยั้งมัน ฟันที่แหลมคมยังคงทำหน้าที่ต่อไปจนกว่างูจะหยุดดิ้นรน การเผชิญหน้าระหว่างเฟอร์เรตและงูเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากสัตว์เลื้อยคลานชอบซ่อนตัวในที่ที่เข้าถึงยากที่สุด และเฟอร์เรตก็ไม่สามารถละเลยที่หลบภัยเช่นนี้ได้ แม้ว่าจะไม่มีประสบการณ์มากนัก แต่ความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของมันก็มีมากเกินพอ เฟอร์เรตจะโจมตีเหยื่อจากที่ซ่อนตัว และทุ่มเททุกอย่างเพื่อไม่ให้เหยื่อหลุดรอด บางครั้งสัตว์เลื้อยคลานอาจมีขนาดใหญ่เกินไป และกล้ามเนื้อมากมาย ร่วมกับความต้องการมีชีวิตช่วยให้มันหาทางรอดในน้ำได้ เฟอร์เรตสามารถว่ายน้ำได้เช่นกัน แต่ก็ด้อยกว่าญาติใกล้ชิดเช่นมิงอย่างเห็นได้ชัด นักล่าจึงมักเลือกที่จะหาเหยื่ออื่นและรักษาขนอันมีค่าของตนให้แห้ง สัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ก็อาจกลายเป็นเป้าหมายได้เช่นกัน โดยเฉพาะพวกที่ไม่มีความคล่องแคล่วพอที่จะหลบหนี มันต้องทำด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง เพราะกรามที่แข็งแรงของสัตว์เลื้อยคลานสามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงได้ แต่เฟอร์เร็ตไม่ใช่สัตว์ที่มีความอดทนสูง และมันก็แสดงให้เห็นถึงนิสัยก้าวร้าว การกัดทะลุเกราะของสัตว์เลื้อยคลานไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การโจมตีอย่างรวดเร็วหลายครั้งก็ช่วยให้มันพบจุดอ่อนที่สุดได้ การเลี้ยงดูลูกๆที่กำลังเติบโตไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นเหยื่อขนาดใหญ่จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการหาอาหาร กรงเล็บที่ยาวและขาที่แข็งแรง ช่วยให้พวกมันสามารถขุดดินและสร้างที่ซ่อนตัวที่ปลอดภัย นอกจากพักผ่อนแล้วยังใช้เป็นที่เลี้ยงลูกอ่อนด้วย สัตว์นักล่าที่อาศัยอยู่ในละแวกเดียวกันมักมีขนาดใหญ่กว่าเฟอร์เร็ต แต่พวกมันก็ไม่มีความอดทนพอที่จะขุดอุโมงค์ยาวเพื่อไล่ตาม เฟอร์เร็ตมีภาวะการสืบพันธุ์ที่สูง เพศเมียสามารถให้กำเนิดลูกได้ถึงสามครั้งต่อปี ซึ่งรวมแล้วอาจมีลูกมากกว่า ยี่สิบ ตัว พวกมันดูแลลูกๆ สอนทักษะการล่าและการเอาตัวรอด รวมทั้งปกป้องลูกจากอันตรายต่างๆ ลูกๆเติบโตอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นนักล่าที่มีทักษะ จำนวนศัตรูที่มากมาย โรคอันตรายและการขาดแคลนอาหาร ทำให้อายุขัยของเฟอร์เร็ตลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฟอร์เร็ตส่วนใหญ่ในธรรมชาติมีอายุไม่ถึงสองปีด้วยซ้ำ หากไม่นับรวมเฟอร์เร็ตอเมริกันที่อยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์เพราะมนุษย์ โดยรวมแล้วสิ่งมีชีวิตที่คล่องแคล่วฉลาดและกล้าหาญเหล่านี้ ก็ยังคงเติบโตอย่างแข็งแรง ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ